ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านและเพจบุญเหลือพารวยนะครับ แล้วก็เมื่อนี้เฮาเดินทางนะครับมาตามแนวทางของป้าสอนนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ทะเบียนรถเพิ่นเข้าตลอดนะครับบ่เข้าแต่งวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมมาที่นี่ป้าสอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วนะครับฝันว่าจังใดแบบใดนะครับมาเฮาป้าสอนแล้วนะครับกำลังเลี้ยงมาพอดีเลย ป้าสอนจุงกราจุงกรา
เออสวัสดีค่ะ
เป็นจังได
เป็นจังได
ความฝันงวดนี้คือจัง ได้ห่างหายไปจากจอบโดนเติบแล้ว
<laughs> โดนอยู่ไดล่ะ
พี่น้องเอฟ ซี บางคนเพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงอยู่
เด
เป็นจังไดได้ยินข่าวว่าฝันดีฝันจังใดแบบใดบอกพี่บอกน้องได้บ่
ฝันดีจ้ะฝันตองวดบางหนึ่งนี่
งวดวันนึงนี่ก็ได้ยินข่าวว่าหมานอยู่ติ
หมานอยู่
ฝันจะได้ฝันได้แต่เวลาไปบอกผู้อื่นจะได้บอกถูกแต่บอกถือเจ้าของคือบ่ค่อยถูก
บ่เจ้าของบ่ค่อยถือผัดบอกคนอื่นผัดได้แน่อยู่
มีงวดนี้แหละหมานแน่แต่ก็พอแต่ได้
ไม่งวดนี้แหละพ่อได้จะได้
ปน
ปนได้เจียวไป ยี่สิบสามสิบ
อ้าวแล้วฝันจังไดก็ว่าฝันเรื่องความฝัน
เออมันคือฝันตองวด
ฝันว่าจังได
ฝันว่าอั่น ไปเฮ็ดเฮียน ไปอยู่กระท่อม คือจังกระท่อมจังซี่ล่ะนี่
ครับ
ปัดคือจังเป็นโล่งหลวงปู่สวงอยู่ทางใต้
อืม
พอใหญ่ทึ่งนั่นเราว่าเราสิขึ้นหลังคาเลยเอิ้นเพิ่นลงมาว่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป โล่งหลวงปู่อยู่ทางเทิงอย่าขึ้นไป มันสิบาปก็ลงมาว่าจังซี่เนาะ
ในความฝันนั่น
แต่ความฝัน บอกว่าให้ลงมาอย่าขึ้นไปทางเทิงหลังคานั่นเพอโล่งเพิ่น แต่ว่าว่าเป็นรูปหลวงปู่สวงอะนะเป็นว่า
โอ้
เป็นศพเพิ่นน่ะนะ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าฝันลักษณะแบบนี้คันเจ้สอนสิตีให้นี่เจ้สอนสิตีเป็นแบบใดจังใด
คนตายก็ศูนย์แหละเนาะ
คนตายก็ศูนย์
แม่น แต่ว่าอั่นยางมาไปลามมาว่างนั่นน่ะเก็บได้ เก็บได้ทะเบียนรถละ
เอา
เนี่ย
ทะเบียนรถ
<laughs> เจ้าทะเบียนรถผู้ใดรู้ตก
เอา
ผู้ใดเห็นก็มาเอาเด้อนี่ของเจ้าของ
ทะเบียนรถนี่ก็บนรางเลยตัวนี้แหม
<laughs> ได้เนาะบนลาง
บนรางเลยตัวนี้ห้าห้าศูนย์เก้า
เออก็บ่แม่นอันฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะ
เอา ครับ
คนตอันตายก็ว่าเป็นศูนย์น่ะเนาะ
อืม
อันนี้ก็พระกับสิเป็นเก่าบ่
พระน้ำเก้า
อืม
เอาแล้วคันเจสอนมักนี่เจสอนคันมักในตัวนี้เจสอนสิมักตัวใด
นี่นี่ศูนย์เก่านี่
มักศูนย์เก้า
แม่น
เอาเอาทะเบียนรถนี่
หูจังได้จะได้ไปเก็บได้
ทะเบียนรถถ้าจอ
มันจมน้ำอยู่
ถ้าเกิดว่ารถผู้ใดก็มาเอาเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่นแล่นผ่านมาบัดนี้ต้องใส่น้ำท่วมทาง
เอาท่วมทางวังหนึ่งนี่แหละ
แล้วก็หลุด บนล่างสำได้ครับนี่บนล่าง
<laughs> บอกไว้เลยว่าบุญลาง
ทั้งบนทั้งล่างห้าห้าศูนย์เก้าพี่น้องเอ้าคัน
ตัดเสือ
เจสอนป้าสอนนี่คันว่าสิตัดให้พี่ให้น้องเขาขลินสามตัวนี่ป้าสิตัดตัวใด
หาศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
แม่น
คันสองตัวเด้
สองตัวกับศูนย์เก้านี่แล้วเก้าศูนย์นี่แล้วก็บ่มีหลายได้อนี่อันนี้ก็หาหาเนาะ ก็หาศูนย์เก้า
เอานี่เด้นี่ มีเว้างานอยู่ได้นี่
เออนี่ซ้ำนี่ตัวนี้
เอาแล้วมันสิบ่ขวมเนี่ยติ
หกก็ได้เด้อละ
หกศูนย์เนี่ย
อืม
โอ้
ของนั้นเลขทะเบียนรถป้าสอนกับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดงวดนี้มาศูนย์เก้า
เออ อืม
แสดงว่างวดนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงเด้อพี่น้องนะครับสำหรับ
บนล่างนะคะบนล่าง <laughs>
ทั้งบนทั้งล่าง เออครับครับพี่น้องนะครับ
ทะเบียนรถผู้ใดก็มาเอาเด้อนี่เก็บได้ว่างหมูเศร้านี่น้ำท่วมมาล้างเฮ็ดความสะอาดให้เขาอย่างดี
โอ้ทะเบียนรถเพิ่นเพิ่นสัญจรอยู่หรอกเนาะแสดงว่าเพิ่นเดินทางไกลอยู่นะครับป้ายร้อยเอ็ด
เออร้อยเอ็ดก็อยู่ติดกันนี่แหละ
อ้าวเขาสิ เขาสิบ่ว่าบ่จับที่เขาเอาทะเบียนเพิ่นมาจังซี่นี่
สิจะก็ได้เก็บได้เนาะ
อ้าวข้าเจ้าของเพิ่นเห็นเนาะ
เออของเขาเห็นก็สิตัวสิบ่ได้ไปเฮ็ดใหม่
ได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง
บนล่างนะคะบนล่าง
ห้าศูนย์เก้า
เออ
เก้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าคันตองก็ห้าห้า
อืม
เก้าเก้าหกหกตัวคันสิตองแม่นบ่พี่น้อง
ตัว แต่ว่าฝัน ว่า เห็น พระผู้ใหญ่นี่ฝันดีได้แต่เก่าแต่เก่
คันว่าฝันเห็นพระสงฆ์องค์เจ้านี่
เออฝันดีเลย
อืมถ้าเห็นพระนี่ก็แสดงว่ามีเก้าแล้วก็คนตายนี่ก็เป็นศูนย์
บ่ มีเก้า ศูนย์
เอ้าก็ประมาณนี้แหละ
โอ้ดี ย่างไปล่ามมาล่ามมากล่องเลยเห็น
แสดงว่าเพิ่นน้ำลดเพิ่นก็เลยเห็น
เออกับว่าฝันดีอยู่นะฝันเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่
อ้าวสำหรับแนวทางของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ป้าสอนนี่สิมีโอกาสสิได้ฝันเพิ่มเติมบ่หรือจังใดครับ
เบิ่งก่อนเด้อสิเบิ่งก่อนแต่ว่าฝันดีก็ เพราะฝันเห็นพระผู้หลักผู้ใหญ่นี่แต่เก่าแต่แก่นี่ก็ว่ามันอยู่เด้
ขตำแต่เก่านี่
แม่นได้ของ คือเพิ่นมาโผดมาผายแล้วเนาะ
อืม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้าเด้อพี่น้องในงวดนี้
บนล่าง
จัดไปจัดหนักหนึ่งธันวาคม
บนล่าง
ขันพี่น้องชอบก็นำไปลงทุนเด้อครับผมเพราะว่ามีตัวเลขอยู่ทั้งหมดมีอยู่สามตัวเนาะป้าสอน
แม่น
มีห้ามีศูนย์มีเก้า
เออตัวนี้ก็ถ้าว่าสิตัดเอาจั่งซี้ก็ได้นี่หาหาก็ซื้อง่ายง่ายได้เลยเออซื้อง่ายแห้งคือหาหานี่
ถ้าไปซี่นี่ สิบ่มาเบิ่นบ่
เลขเบิ่น มันซื้อง่าย ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับผมนะครับแอดมินจะบ่ขออนุญาตแจ้งให้เด้อเพราะว่าอยากให้พี่น้องเฮาไปจับเอาในนี่นะครับหรือท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะครับก็สามารถพิมพ์มาได้นำแน่นะครับว่า ตัวนี้มักตัวใดมักตัวใดตรงใจตรงจิตบ่นะครับสำหรับแนวทางของป้าสอนในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมจะได้ก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องนะครับอ่ะถ้าเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณป้าสอนหลายๆครับผมสวัสดีครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะโชค
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง